โอ้ไม่บาย ก็เลยบทว่าพระเกิดให้หาย จะมาบวชที่ กาตั้งแต่นั้น
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี แอดกำลังจะเดินทางไปยังวัดพระเกิด ตำบลฝาละมี อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ และเชื่อมโยงกับตำนานพระนางเลือดขาว ในแต่ละปีจะมีผู้เดินทางมาบวชที่นี่จำนวนมาก โดยเฉพาะการบวชแก้บน ที่ไปที่มาของเรื่องนี้เป็นอย่างไร และบรรยากาศของวัดแห่งนี้เป็นอย่างไร ไปติดตามกันดูครับ
พุทธัสสะบูชามาเตชวันโต ธัมมัสสะบูชามาปัญญาโย สังฆัสสะบูชามาโภควโห ติโรกนาโตปฏิปฏิบูชายะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ปาตินังปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปาติยังปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาติยังปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามาคันติ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายทุกขโรคพยาเวราตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายา
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาบวชที่นี่ครับคุณแม่
โอ้ไม่บาย ไม่บายไม่บายเดือนนะ ถึงไงเลยหมอว่าไม่มีอะไร เป็นในตัววัน แต่ว่าไม่บาย ตึงหมอว่าเกิดมันขาดเลือด ขาดสะเก็ดเลือด ก็ได้สะเก็ดเลือดตุ้งนะ ก็เลยบนว่าพระเกิดให้หาย จะมาบวชที่ กาตั้งแต่นั้น
รู้สึกสบายใจมากไหมครับ
นั่นแหละเงินเลยผมให้ปั๊บมาบวชที่ แต่หมอยังนัดอยู่เลยทุกวัน เป็นที่เจ็ดหมอนัดเรา นั่น
สวัสดีค่ะดิฉันนางทิชนกพุทธทองนะคะ วันนี้พาแม่คือนางเจนมหาพลาค่ะ มาแก้บนมาบวชแก้บนที่วัดพระเกิดค่ะ สาเหตุที่แม่ได้มาบวชแก้บนที่นี่เพราะว่าคือก่อนหน้านี้แม่ไม่สบายหนัก เป็นอะไรหนักจนคิดว่าแม่น่าจะไม่ไหวแล้ว ทีนี้พอไปหาหมอปั๊บหมอบอกว่าแม่ไม่เป็นอะไร แม่ก็เลยขออนุญาตมาบวชที่นี่ ถามว่าทำไมถึงมาบวชที่นี่ เพราะว่าเดิมแม่ ญาติแม่จะอยู่ที่นี่ แม่เป็นคนทางนี้ ก็เลยมาบวชที่นี่ และก็เป็นความเชื่อว่าที่นี่คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเราได้ แม่เลยมาบวชที่นี่ค่ะ
นมัสการพระอาจารย์ครับ อยากจะ เรียนนมัสการพระอาจารย์นะครับว่า ในแต่ละปี วัดพระเกิดจะมีผู้ที่มาบวชเพื่อการแก้บนแล้วก็บวชทั่วไปจำนวนมาก ถามว่าที่มาบวชกันเยอะเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะ ความเชื่อในองค์พระเกิด ความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเกิดที่ สามารถที่จะบันดาลสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ตามความประสงค์ของเขาได้ จึงก็ได้มาบวช เพื่อบูชาความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเกิด
ครับทราบว่าในส่วนของวัดเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับตำนานของพระนางเลือดขาวด้วย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อที่จะมาย้อนรอย ตำนานพระนางเลือดขาวตรงนี้ในส่วนของทางวัดได้เตรียมพร้อมหรือว่ารับมือตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ทางวัดก็ ปล่อยให้เป็นไปตาม เหตุการณ์คนที่รู้ข่าวเขาก็มาแสวงหา มาดูแลมาท่องเที่ยว มาบูชาพระนางเลือดขาวหรือว่าองค์พระเกิดเองทางวัดไม่ได้ มีการประชาสัมพันธ์อะไรมากนัก เพราะว่า เรา เกี่ยวกับสถานที่อะไรมันไม่พร้อมที่ว่ามาแล้วมันมีอะไรบ้างที่เป็นจุดสนใจมาแล้วเขาก็ไม่มีอะไรเขาก็ มาเห็นก็บาปศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้น ที่เราปล่อยไปตามที่ว่าให้เขามาเองเห็นเองแล้วก็เขาก็กลับไปแล้วจะคิดกันจะทำอย่างไรนี่ก็ต้องร่วมมือกันทางฝ่ายราชการทางฝ่ายวัดเอาวัดแต่ทำอย่างเดียวมันไม่ได้ เราไม่มีพลังทุนที่จะมา สร้าง จุดท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นได้ วัดที่เขามีเช่นเหมือนทางแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชเห็นไหมวัดอะไรวัดยางงามอย่างไรเขาก็ทำ จะเรื่องมโนราอย่างเดียวคนไปกันเต็ม นี่ก็เราเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ก็พร้อมแต่ว่าเรายัง ไม่ทำไม่ถูกจุด ทำไม่ถูกจุดทำไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไม่เข้าหลักการ เป็นธรรมดาอยู่มาธรรมดาถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็กลับ ยังไม่มีผลประโยชน์อะไรที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว
ครับ
ให้กับวัดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นโยมมา สัมภาษณ์มาแล้วโยมก็เห็นกับตาแล้วว่าที่เกี่ยวกับพระนางเลือดขาวก็มีศาลาที่ ทำตั้งรูปเหมือนเอาไว้ และก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของ ตาสามโบยายเพชรสมัยโน้นเลย
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีบ่อน้ำ
อยู่ตรงไหนครับอาจารย์
นั่นที่ต้นโพหน้าต้นโพที่ทำศาลามุงกระเบื้องไว้นั่น
อ๋อ
นั่นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มาเอาน้ำเนี่ยไปแก้โรคแก้ไฟต่างๆได้ ชาวบ้านก็มาเอากันอยู่ ดังนั้น สิ่งที่ มันความศักดิ์สิทธิ์นั้นมันพร้อมแต่ว่าความอำนวยความสะดวกในการจัดให้มัน อลังการก็เรายังไม่มีพลัง ให้คนมาเป็นเยอะๆนะมาไม่ได้ ก็มาแล้วมาถามสัมภาษณ์ฉันนี่ก็ฉันก็เหนื่อยแล้วกันนะสัมภาษณ์นี่เพราะฉันก็ไม่ มาอยู่ที่หลังไม่ใช่รู้เรื่องจริงว่าองค์พระเกิดมีความเป็นมาอย่างไรนะ แต่ถามว่ารู้ไหมก็รู้ก็คือความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันเป็นที่ประทับใจคนใครประมาทไม่ได้ใครบนแล้วไม่มาแก้ไม่ได้ เมื่อก่อนนี่ก็คนเอาวัวเอาควายมาล่ำในวัดนี่จะ เดินกลับบ้านกระเพกกระเพกหมดเลยขาเสียหมดเลย จะทำได้นะความศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่รู้ว่าองค์พระเกิดหรือว่าองค์ตาสามูยายเพชรไกร เพราะตรงนี้เป็นสถานที่เลี้ยงช้างของตาสามูเมื่อก่อน เลี้ยงช้างส่งให้เจ้าเมืองพัทลุง เขาเรียกว่านาตาสามูนี่ก็เรียกนายสกรรม เลี้ยงช้างส่งให้เจ้าเมืองเป็น ปีละเชือกเพื่อจะเอาช้างนี้ไปทำศึกสงครามชิงบ้านชิงเมืองกันในสมัยนู้นนะ ทีนี้ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเกิด คือว่า คนเกิดคนเจ็บคนป่วยสมัยก่อนยามันไม่ค่อยมี ค่ายหาลงคนค่ายเปื่อยค่ายอะไรนี่ก็บนรักษากับพระเกิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นคนจะเกิดลูกเนี่ยก่อนเกิดนี่ต้องมาขอน้ำ ต่อหน้าพระเกิดไปกินให้เกิดให้ มาเกิดแล้วก็บนพระเกิดอีกถ้าเป็นหญิงเป็นชายจะได้มาบวชต่อหน้าพระเกิดให้ลูกฉันอยู่รอดอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้เป็นอันตรายอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นบนอีกครับ หญิงกับบนบวชชีเหมือนที่โยมมาบวชอะไรเรียกว่าบวชดังทั้งผู้หญิงผู้ชาย อันคือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเกิดที่เราทุกคน ได้มาบวชกันอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้คือ มากันมากกว่าสมัยก่อนเพราะมันมาได้สะดวก มีรถมาจากยะลามั่งมาจากปัตตานีมั่งไปไอ้นาทวีอะไรมาเยอะ แต่ละปีแต่ละปีมัน70-80 คนมันก็เท่ากับ เกือบจะเท่ากับเมืองคอนนะ
เจ็ดหมายถึงว่าต่อปีใช่ไหมครับอาจารย์
ต่อปีต่อปีต่อปี
70 ถึง 80 คนใช่ไหมครับ
70 ถึง 80 คน
ครับ ครับที่นี้ในเชิงการท่องเที่ยวมีหน่วยงานไหนได้แจ้งความประสงค์มาเพื่อร่วมพัฒนาบ้างครับ
ไม่ได้มาติดต่ออะไรเลย
คือมีจุดที่พระอาจารย์มองว่าน่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในจุดไหนบ้างครับในวัด
ก็จุดไหนก็ตรงแถวหน้าโบสถ์แถววัดตาโมอะไรจะได้ ทำอะไรให้มัน มีรูปแบบขึ้นมา แต่ต้องวางแผนกับราชการด้วยเราไปทำคนเดียวไม่ได้ทุกวันเลยมันมีปัญหา เขาไม่เห็นด้วยกับเรา เสียการ ตั้งใจละ เราตั้งใจอย่างนี้ก็มาพลิกว่าเราทำไม่ดีทำไม่ถูกเนี่ยเล่นเรื่องเล่นงานพระไปได้ละ
คือที่นี่มีทั้งยายเพชรตาสามโมใช่ไหมครับ
ตาโมตารามมูเพชร
มีพระนางเลือดขาว แล้วตรงนี้ที่พระอาจารย์บอกว่าเป็นที่เคยเลี้ยงช้าง ของตาสามโมมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ก็มีหลักฐานนะโยมมีหลักฐานนั่น
แล้วมี ครับ
ตั้งแต่วันที่ฉันลงมือวางศิลาฤกษ์โบสถ์ ตำบลหลังนี้แหละ ขุดลงไปลึก2 เมตร เจอหลักช้าง หลักช้างนั้นเป็นไม้เกณฑ์นู่นโดยมีสนิมอยู่ทำไมหลักช้างกับหลักเรือนะ
ครับ
เพราะว่ามันมีโซ่ ล่ำ
มีโซ่ด้วยเหรอครับ
มีสนิมโซ่ติดอยู่ที่
อ๋อ
ที่ไม้
ไม้
ที่ไม้
ครับ ตอนนี้เก็บไว้ที่ไหนครับ
นั่นใต้โบสถ์นะ
อ๋อ ใต้โบสถ์ ครับ
ใต้โบสถ์
แล้วยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ สมัยก่อนนี่จะเป็นที่ คุยกันในจนชาวบ้านที่เขารู้ว่าบ่อน้ำเนี่ยมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คือ มี บ่อลูกไหทรัพย์ไหเงินไหทองอะไรที่อยู่ในบ่อแหละ แต่ว่ามาหลังๆก็จะหายไป แล้วก็ ที่สำคัญคือถ้าวันพระนี่จะเป็นน้ำขุ่น
อ๋อน้ำจะขุ่น
น้ำจะขุ่นเหมือนกับมีอะไรพญานาคองค์พญานาคมา อาบน้ำอะไรทำน้ำไม่ขุ่นนะ
ครับ
อืม
นอกจากนั้นก็น้ำจะใสตามปกติ
ครับ
ครับ
นั่นคือความบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ก็ตาม คนที่เขารู้จานทางในเขามาบอกว่าไอ้ต้นโพต้นโน้นมันเป็นที่อยู่ของศักดิ์สิทธิ์มีองค์พญานาคสองตัว และพญานาคสองตัวนี้จะมาลงในน้ำบ่อนี้แหละมาลงอาบน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ แล้วก็มาบูชาพระเกิดเข้ามาในโบสถ์นี่แหละมา มันต่อเนื่องกันมาตามความเล่ากัน เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมัน ใครประมาณไม่ได้นะวันนั้นพระอุปัชฌาย์แกมาบวชนะ แกอยากจะท้าทายองค์พระเกิดว่าศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
ครับ อืมครับ
เพราะว่าถ้าพระเกิดศักดิ์สิทธิ์จริงขอ ให้แสดงอภินิหารให้ท่านได้รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงทำเลย แต่แกประมาณเนี่ย คือมันองค์พระเกิดเนี่ยไป เข้าตรงที่เจ้านาค
อ๋อ
แล้วมาบีบคออุปัชฌาย์นี่ บีบคออุปัชฌาย์ว่านี่เราจะศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของเราก็จะต้อง
แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็น
แสดงให้เห็นเลยอุปัชฌาย์ก็กลัวตอนนั้นก็ไม่เป็นไร
ครับครับ ครับ
แล้วแนวหน้าก็ว่าคำบวชขอบวชได้หมดไม่ต้องสอนเลย เนี่ยคนยังที่ตัวจริงที่เจ้านาคที่ว่าวันอยู่ที่ หานเปลวนี่แหละ
สุดท้ายนี้พระอาจารย์จะฝากถึง พี่น้องประชาชนที่จะมาเที่ยวที่วัด อย่างไรบ้างครับ จะฝากเชิญชวนมาเที่ยวอย่างไรบ้าง
ก็ ขออนุโมทนาที่ท่านได้มาทำสารคดีเกี่ยวกับวัดพระเกิดนี้ ขอให้สารคดีอันนี้ ได้ทราบข่าวไปถึงญาติโยมที่ เป็นชาวพุทธก็ดีเป็นมาลงมาเลเซียอะไรก็ได้ทั้งเพแหละให้มาเถอะ วัดไม่ได้รังเกียจวัดไม่ได้กีดกั้น ท่านมาทำความดีท่านมาได้ทุกเวลา และขอให้ญาติโยมที่ตั้งใจจะมา สร้างบุญสร้างบารมีที่วัดพระเกิดขอให้ มากันได้ทั้ง ผู้หญิงผู้ชายได้ทุกเพศทุกวัยได้ทุกศาสนามาร่วมกันที่วัดพระเกิดได้เพราะตรงนี้คือสาธารณประโยชน์ของประเทศชาติของส่วนรวม ขออนุโมทนาญาติโยมด้วยนะเจริญพร
สาธุ